สวัสดีครับพบกับช่อง PraTo Share ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันก่อนรับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนวิธีการส่งอีเมลในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มวิธีการส่งอีเมลในโทรศัพท์ของเรากันเลยนะครับ วิธีการส่งเมลนะครับในโทรศัพท์เราก็เข้าอีเมลของเราโดยไปที่ Gmail เราก็ไปแอป Gmail ได้เลยนะเนี่ยก็เป็นอีเมลของบัญชี Gmail แล้วกดเข้าไปได้เลย วิธีส่งนะครับ มันจะมีคำว่าเวลาเข้าแอป Gmail มาแล้ว มันจะมีคำว่านี่เขียนนะครับ กดเขียนได้เลย มันจะมีข้อมูลที่เราต้องใส่อยู่ 4 ช่อง ไอ้ตรงนี้คือจากก็คือเป็นอีเมลของเราคืออีเมลต้นทางคืออีเมลของเรา ถึงก็คืออีเมลที่เราจะส่งถึงใครนะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยครับ เราจะส่งถึงใครเราจะส่งถึงใครเราก็กรอกอีเมลไปนะครับ เราก็กดติ๊กมันจะเป็นกรอบรูปกลมๆแบบนี้นะครับ เรากด enter ไปนะครับ เรากดเรียบร้อยไปมันจะเป็นแบบนี้ เราสามารถส่งได้หลายอีเมลนะครับ ส่งไปถึงคนอื่นได้หลายคนนะครับ เรานะเดี๋ยวผมทดสอบเพิ่มไปอีกคนหนึ่งแล้วกัน เจออีกคนแล้วเราก็กดเรียบร้อยไปนะครับ มันก็จะเป็นถึง 2 คนนี้นะครับ เราสามารถส่งได้หลายคนนะครับ ต่อไปก็เป็นชื่อเรื่อง เราก็พิมพ์ชื่อเรื่องไปเลยครับเป็นหัวข้อในการส่งทดลองต่อมาก็เป็นเขียนข้อมูลนะครับ ข้อมูลข้อความต่างๆ ที่เราจะส่งนะครับ สมมติกรอกเป็นอันนี้เป็นหัวข้อนะครับ อันนี้เป็นข้อมูล ต่อมานะครับวิธีแนบรูปไปกับอีเมลนะครับ เราก็กดนี่ด้านบนนี้มีตรงนี้ เครื่องหมายเป็นคล้ายๆคลิปหนีบกระดาษตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นี่เรากดแนบไฟล์ นี่มันก็จะแสดงรูปภาพต่างๆนะครับในเราก็เลือกเอาในคลังภาพหรือใน Google Drive เราก็ได้ครับ เลือกเอารูปภาพที่เราต้องการส่งไปด้วยผมจะส่งรูปนี้ไปด้วย แล้วกดไปเลยนะครับ ก็รูปก็จะมาตรงในอีเมลของเราเรียบร้อยนะครับ ก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ก็เป็นข้อมูลอีเมลนะครับ แล้วนี่ทดลองส่งก็เป็นหัวข้อ ต่อมาเรากรอกข้อมูลหรือแนบไฟล์อะไรเรียบร้อย เราจะส่งไปให้ 2 คนนี้เราก็กดนี่ครับปุ่มฟ้าๆตรงนี้ได้เลย กดส่งไปได้เลย นี่ขึ้นกำลังส่งอันนี้ส่งเรียบร้อยแล้วนะเห็นไหมครับนี่ต่อมาเรามาดูประวัติการส่งของเราได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูประวัติการส่งเมื่อกี้ ก็กดจุด3จุดแล้วก็เลื่อนลงมานี่ตรงนี้นะส่งแล้วตรงนี้นะไปดูประวัติการส่งของเรา นี่ครับเมื่อกี้นะทดลองส่งตัวนี้เป็นอีเมลที่เราทดลองไปเมื่อกี้ก็ส่งไปหา 2 คนนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการส่งอีเมลในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ถ้าใครติดปัญหาอะไรก็สอบถามไว้ที่ใต้ช่องPraTo Share ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ